สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ วันนี้มีเพื่อนฝากถามโชคเก้าชั้นที่บ้านกิกกี้ค่ะ ว่ามีแบ่งปันหรือไม่นะคะขอบอกเลยค่ะว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยกิกกี้ไม่เก่งเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีต้นแม่พันธุ์ที่เป็นลักษณะใบด่างแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะ ก็มีทั้งด่างชมพูด่างขาวนะคะ แล้วก็ด่างเหลืองนะคะ แต่วันนี้กิกกี้จะมาแบ่งปันนะคะ ต้นที่กิกกี้เคยใช้วิธีการแยกรากนะคะ โดยการ แบ่ง รากที่เป็นลักษณะต้นฟอร์มกอนะคะ ก็แยกออกมา ซึ่งการแยกเนี่ยกิกกี้ใช้วิธีการหั่นแล้วก็เอาราก แยกออกมาด้วยนะคะ ซึ่งราคาที่แบ่งปันก็แบ่งปันให้กับ FC ค่ะ มีประมาณ 3-4 ก้านเองนะคะทุกคน ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็นตอที่เป็นลักษณะต้นเดิมนะคะ อีก แม่พันธุ์หนึ่งนะคะ ที่กิกกี้ใช้วิธีการยกยอดนะคะ นี่คือกลุ่มที่ เราเอารากออกไปด้วยนะคะ ซึ่งกิกกี้ก็ใช้วิธีการดูแลเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนนะคะ กลุ่มนี้นะคะ รากเดินดีเลยนะคะทุกคน ก็ขายในราคา 119 บาท รวมทั้งกระถางนี้ด้วยนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นด่างเหมือนกันค่ะ แต่เป็นด่างขาวนะคะ 3 กระถางนี้เป็นด่างขาวค่ะทุกคน ก็ขายในราคาเดียวกันค่ะ 119 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นด่างชมพูนะคะ ด่างชมพูก็คือ 2 กระถางนี้นะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็น โชคเก้าชั้นนะคะที่เราแยกขยายนะคะด้วยวิธีการยกยอดนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์ค่ะทุกคน ก็อาจจะไม่สวยเพราะว่ากิกกี้ไม่ได้ดูแลกิกกี้ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ ก็แทบจะไม่ได้ดูแลเลยค่ะสำหรับโชคเก้าชั้น เพราะว่า หนึ่งไม่ถนัดแล้วก็ไม่เก่งแล้วก็เพิ่งเรียนรู้วิธีการปลูกวิธีการดูแลนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นที่ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีต้นลูกนะคะ แบ่งปันก็มี ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแยกออกมาเป็นใบซึ่งมีรากด้วยนะคะ ก็ขายในราคา 119 บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยปลูกอยากจะทดลองปลูกก็สามารถทักมาที่เบอร์ไลน์กิกกี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณน้องที่ ทักถามนะคะ เกี่ยวกับโชคเก้าชั้นนะคะ วันนี้มีแบ่งปันแค่นี้นะคะ ใครสนใจก็พร้อมที่จะส่งให้รวมส่ง 119 บาทให้กับ FC ที่สนใจอยากจะไปปลูกค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบายค่ะ